สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรวยด้วยเหรียญนะครับ ช่องของเราก็จะเน้น ซื้อขายนะครับ แต่ว่าเพื่อการสะสมนะครับ จะไม่ได้ ทำเป็นธุรกิจ หรือว่าซื้อขายกันราคาแพง เวอร์ๆตามกระแสนะฮะ คือ <laughs> เนื่องว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้ ทำตรงนี้เป็นหลัก เราทำเป็น งาน อดิเรกงานเสริมนะฮะ ด้วยความชอบสะสมเหรียญนะครับ เมื่อเข้ามาสู่ช่องเราแล้วเนี่ย เราจะมีช่องทางการติดต่อนะฮะ ให้กดตรงตรง about นะฮะ ตรงตรงนี้ ครับ ก็จะลงข้อมูลการติดต่อไว้นะครับ ก็จะเป็น ไลน์ ธรรมดากับ ไลน์ Official นะครับ ก็จะเป็น ชื่อเหมือนกัน ก็คือ ชเมอร์เซลนะฮะ สะกดว่า S Singapore C China H ฮ่องกง M Malaysia E England R รัสเซีย S สิงคโปร์ A อเมริกา L London นะครับ ไลน์ Official ก็จะมีเครื่องหมาย at sign อยู่ข้างหน้านะครับ ก็ เผื่อว่าถ้า เพื่อนๆสมาชิกอยากจะส่ง ข้อมูล เหรียญเพื่อให้มาตีราคานะครับ วันนี้เรา จะมีรับ ซื้อเหรียญสองบาทนะครับ ก็จะมี สองปีสองสีนะครับ เหรียญแรกก็จะเป็นปีสองห้าห้าศูนย์สีเงินนะครับ ก็จะเป็น เป็นปี เปลี่ยนผ่านนะครับ ก็จะเปลี่ยน จากสีเงินแบบนี้นะฮะ เป็น สีทอง ปีสองห้าห้าหนึ่งนะครับ เราจะซื้ออยู่สอง สองปีนี้นะฮะ ก็จะ <coughs> ขอสภาพที่ ไม่เก่ามากจนเกินไปนักนะครับ ก็จะซื้อ ราคาเหรียญละสี่บาทนะครับ ถ้าใครมี หลายๆเหรียญนะฮะ ก็ลอง ทักมา คุยกันนะครับ คือถ้า มันจำนวนไม่ไม่กี่เหรียญนะมันมันก็อาจจะไม่คุ้มค่าส่งนะครับ หรือว่า ถ้าใครมีเหรียญสิบบาทนะฮะ ตั้งแต่ปี ก่อนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ก็จะผสมมากันกันก็ได้ครับ เราดูแค่พอเราดูแค่ปีพศนะ ก็เผื่อว่า มาครั้งเดียวกันจะได้ไม่ต้อง เปลืองค่าขนส่ง คือมันจะได้คุ้มค่าขนส่งหน่อยนะครับ แต่ว่า เราจะไม่ได้ซื้อราคาสูงนะครับ เราเราไม่ได้ซื้อมามาเพื่อขายต่อไปนะ เรา เราจะ คัดที่สภาพดีๆ เราเราจะเก็บไว้สะสมนะครับ ก็ คือตอนนี้ก็รับซื้อถ้าเหรียญสิบก็สัก ไม่เกินปีละห้าสิบเหรียญนะครับ ถ้าเป็นสองบาทนี่ เราไม่เกิน หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ก็ใครมีก็ลองลองทักเข้ามานะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ